ว่าพระพิดารัญญาเนี่ยจะทำให้เสด็จพี่ศุภสิทธิ์กลับตัวกลับใจได้
แต่ก็ดีนะพุทธเจ้าข้าจากที่เคยกระตุ้งกระติ้งเหมือนผู้หญิงเนี่ยตอนนี้มีเมียแล้วก็หายเลยแต่มีอยู่ตัวเดียวยังไม่หายเลยนั่นน่ะ
อุ๊ยตายแล้วจะให้เลิกได้ไงผมฉันเลิกไม่ได้ไหมคะ
ไม่ได้มึงต้องเลิกสิวะ
แต่นี่ กินยาไม่หายเหรอ
ไม่หาย
หาย
ลักษณะกินยาไม่หายแค่ทุเลาทุเลาไง แต่บอกเลยตรงนี้มึงเลิกเป็นซะ
กูเลิกไม่ได้
พระองค์ท่านเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ย
พระองค์ท่าน
ขออภัยครับ อาจจะพูดไม่
ท่านท่าน
อาจจะพูดไม่ชัดไง
ทำไม
ก็แกมัวแต่เอาลิ้นดุนฟันปลอมแกไว้อยู่
เอาใหม่เอาใหม่
พระองค์ท่านยังเลิกได้ยังมีเมียได้
ยังไม่เลิกไม่เอา
สมควรเลิก
ไม่เลิก
เลิกเถอะ
เลิกซะ
กลับไปหาเมียมึงซะอีฟ้าน่ะ
มึงอย่ามารู้ดีนะกูไม่เลิก
ที่ว่ามีลูกด้วยกันนะนะ
ไม่มีลูกแต่ว่าไปขอเขามาเลี้ยงแต่ว่าแต่งงานด้วยกันสามปีแล้วหนีเขามามีผัวเฉยเลย
ไม่เปียกอ่ะ
ไอ้จอนเนี่ย อ่าเนี่ยไหนก่อนไปขอคำหนึ่งพาราไดซ์ปาร์ค พาราไดซ์ปาร์ค
พาราไดซ์ปาร์ค
อ่าพูดได้พูดได้
แต่ก็พูดได้ว่าพาราไดซ์ปาร์ค
ศรีนครินทร์พาราไดซ์ปาร์ค ศรีนครินทร์
ศรีนคศรีนครินทร์พาราไดซ์ปาร์ค
เชื่อกูยังมันใส่ฟันปลอมเชื่อกูยัง
เชื่อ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 
นี่ฟาบาทแล้วก็
แต่ตอนนี้นะเสด็จพี่ศุภสิทธิ์นะกำลังโหหลงพระพี่นางรัญญามากเลยตอนนี้
ดีแล้วล่ะพระเจ้าค่ะ
ก็เลยปล่อยให้เขานะจูจีกันไปก่อน
ปล่อยเขามีความสุขไปเราก็อยู่ของเราแบบนี้
ใช่แล้วล่ะ ส่วนเราสอนสิงห์นี่เห็นเสด็จพี่ศุภสิทธิ์กับพระพี่นางรัญญาเชื่อเลยว่าเขาเป็นเนื้อคู่กันจริงๆไม่รู้ว่าเนื้อคู่ของเราเนี่ยจะเจอเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
ใช่ แต่ก็หม่อมฉันกลัวมากเลยฝ่าบาทมันเลยเวลามาแล้วกลัวว่าเสด็จพ่อเนี่ยจะทรงพิโรธเพราะว่าเราเนี่ยไม่ทำตามสัญญานะพุทธเจ้าข้า
ก็ เสด็จพี่เขาขอมาประพาสป่าเจ็ดวันใช่ไหมล่ะ
พุทธเจ้าข้า
และนี่เนี่ยก็วันที่สามแล้วก็ต้องครบเจ็ดวันนั่นแหละถึงจะกลับเข้าสู่วังหลวง
แล้วมันเลยเวลามาแล้วเนี่ย
และทำไมล่ะ
มันทำไมไอ้มึงนะเฮ้ยมึงไม่ออกมาเล่นลิเกไง
ทำไม
เฮ้ย ขอเดชะเสด็จพ่อทรงพระแดกราเมงอยู่พระเจ้าค่ะ เฮ้ยไอ้อาน ไอ้อาน ไอ้อาน หายนี่
ทำไม
ขอเดชะเสด็จพ่อไม่เคยเข้าห้างกินราเมงใหญ่ มึง กูพูดจะไม่มีอะไรจะพูดกันแล้วเนี่ย
เออ
เสด็จพ่อไม่เคยกินฮาจิบัง
อืม
เคยไงเคยแต่เล่นแต่งานวัดกินแต่ก๋วยเตี๋ยว
ไม่เป็นไรถ้างั้นเดี๋ยวเราไปหาเสด็จพี่ศุภสิทธิ์ก่อน
ได้พระเจ้าค่ะ
ถูกต้องไปหาเสด็จพี่ดีกว่า
ปล่อยให้เสด็จพ่อเขานั่งกินไปก่อน
เดี๋ยวรอย่อยก่อนแล้วค่อยออกฉากกัน
เบลวันนี้พี่ได้รางวัลเยอะเดี๋ยวพี่จะเลี้ยงถังแตกคนละถัง